ว่าอย่าไปส่องเมืองระยานได้
มีคน
เรื่องสิไหล
โม่เนาะ โอ้บอกว่าคนมานอน
มันสิไปมีในนี่นะ ไผสิมานอนกินนี่ก็คนมาอยู่อ้าว ไผมานอนนี่นะ
จ้ะ โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
โดย สบายดีเด้ อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
โดย
มาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องกับไอ้เก่งเนาะ มื้อนี้ก็พากันลงมาเตาถ่านเนาะ
แม่นยังอยู่ตอนฐานคือเก่า
มาสองคนพี่น้อง <laughs> ถ้าว่ามาคนเดียวน่ะบ่กล้ามาแล้วเนาะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเจอของดี
แม่น
<laughs> เจอของดีเข้ามาแล้วก็บ่กล้าเลยพี่น้อง FC เพิ่นก็แนะนำว่าบ่ให้น้องราตรีมาคนเดียวเนาะเฮาก็บ่กล้ามาแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ก็เลยว่ามาสองคนมื้อนี้ เฮาสิมาเบิ่งมากล้วยเนาะพี่น้องเพราะว่าทางคุณยายเพิ่นว่า
แม่น
อันพอดีอยู่สองคนเนาะเพิ่นก็ว่า ไปเบิ่งมะกล้วยในเด้ออยู่เตาถ่านเพราะว่า
เนี่ยว่ามันอยากแก่นะ
แม่นมันอยากแก่แล้วอยากเอามาบ่มอันกินกับข้าวหั้นนะผู้เฒ่าเพิ่นมักกินเนาะ
มึงก็มันเป็นตาตัดอยู่บ่
เป็นสองเครือพี่น้องใหญ่เติบได้
เออเป็นกาแฟละหานไง
ปีก็มีเนาะ
เนี่ยปีก็เอาไปใส่นั่นน่ะ
แม่น
ใส่หยังวะ ใส่ก้อย
ใส่กินกับก้อยกินกับลาบก็ได้
เอออ่ะก้อยเป็ดก็ใส่ได้ก้อยเป็ดก็ไก่
แซ่บบ่เจ้าเคยกินบ่
ไปกินใส่ก้อยไก่นี่ ในปี
เสือมันก็ลายเสืออีกแหละ
สร้าง
ลายสิง
สร้าง
สร้างบ่
เนี่ย
ป้าพี่น้องมากล้วยนะ ไปเบิ่งดูเจ้าพ่อได้บ่
จริงๆถ้าได้แก่นะ
ใช่ ป้าพี่น้องคือใหญ่แท้
ถ้าได้แก่แล้วประมาณอย่างนี้
แม่นซะบ่ เฮาย้านเขาเอา
เพิ่นตัดเอาแหละปีมันนะ
แม่นบ่
มันก็เพิ่นเอาแหละเห็นบ่เพิ่นเอาปีมันไปกินแล้ว
เอออันปะนางเพิ่นเอาไปกินติ
เห็นบ่
เพิ่นเว้าอยู่
แล้วว่าเรามาเอา
แม่นเพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นเอามากิน
อ้าวหน่อไม้นี่เนาะอันนี้เตาถ่านนี่เนาะ
ว้าที่โตพี่น้องเอ้ยบักใหญ่นึง ยังบ่ทันแก่บ่นี่นะ
ปีเพิ่นมาเอายัง
มีสองเครือพุ
มันยังคมอันนั้นอยู่มันแก่
มาตอนนั้นเพิ่นว่าพอกินแล้วว่าเอาเมื่อเด้อว่ะ
มันใช่ว่า
<laughs> ไม่ถามเพิ่นยังเพิ่นอาจจะบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดหั้นแหละเนาะ
<laughs> ยังทันได้พอมันยังอ่อนอีกจักน้อย
แต่เก่านั้นเคยมาเอาได้ เอาเมื่อบ่มแล้วก็ไปเฮ็ดข้าวต้ม
อ๋อคันแม่นมาคันมันแก่ก็พอดีสองเครือแล้ว
แม่นบ่
อันนี้ปีมันเอาไปกินกับนั่นน่ะ
ปีก็มีเนาะสิเอาหยังเอาสูงได้นี่ ตัวนั้นก็มีแม่นบ่
ใช่
เด้นี่
ปีมันน่ะ
มันยังบ่ทันอันนั้นบ่
ถ้าได้ออกครับมันกำลังสิออกมาต้องมันตัวน่ะ
อยู่สูงๆเนาะ
ตัวนี้ก็เพิ่นเอาปีมันแล้ว
ปีกล้วยพี่น้อง
<laughs> เพิ่นเอาไปกิน
แต่เก่าเราไปอยู่น้ำเพิ่นนะที่เอามาเอาตลอดได้ใบกล้วยนะ
กินรสอันนี้นะ
ตินรถถีบเขาเจ้า
เพิ่นจนเกิดแล้วนะ
มาเบิ่งอันนั้นพี่ก่อนเด้อ
อ้าว
อีหยังนะ
มันยังคือเป็นมันยังคือเขียวนั่นนะ
ไม่ใช่
อีพุ่นล่ะ
ใช่จ้ะ ผายย่างบ่จ้ะ
มีคนเด้
สิมีมันใช่เฮาหากนมาคือบ่ได้เห็นแท้ ว่าอย่าไปส่องเมืองระยานได้
มีคน
เรื่องสิไหล
โม่เนาะ โอ้บอกว่าคนมานอน
มันสิไปมีในนี่นะ ไผสิมานอนกินนี่ก็คนมาอยู่ได้ ใส่ มีบ่
ไม่มีคนนะฮะกลางโม่
อ้าว ไผมานอนนี่นะ
จ้ะ เขานอนเขาคือบ่ได้บอกว่าหยังซะ
บ่ว่า ป้า ไผวะ
จักแล้วเนี่ยปวกก็ยังเต็มอยู่
อย่าไปจับได้เฮาย้านได้ ป้าพี่น้อง เป็นตาย้านแท้วะ
มันมานอนเขาคือบ่บอกว่าหยัง
มันบ่มีบ่
เบิดสิซอง
บ่ได้มีคนบ่
บ่มีจ้ะ
ตาย้านเด้ ป้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดเนาะว่าสิมีคนมานอนอยู่แบบนี้
ของยางอีหยัง
อีหยังเลย
ของยางซื่อๆ
บ่
โอเค
มากางมุ้งนอนคักแน่เนาะ
ปูผ้าห่ม ผ้าห่มเก่าอยู่ในนี้บ่นี่นะ
อันนี้นะของมีตอนหนึ่งนะเพราะว่าอัน เอื้อยสากับลุงสมบัติเพิ่นมาขอนอนแล้วมันมีผ้าห่มเพิ่น และซุเฮาน่ะบ่ได้เอาเมือเพราะมันเก่าแล้วหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นมานอนเผาถ่านส่วนเฮาขึ้นไปพุ่นหั้นนะ พี่น้องไผบัดนี้มานอนเนาะบ่ได้ไปถามป้าบน
อ่ะเพราะคุณได้แต่ผ้าห่ม
เพราะว่าเฮาบ่ได้อันนั้นพุเอาผ้าห่ม
ถ้ามามื้อนั้นบ่ได้มีผ้าห่มนี่เนาะ
แม่นเอาผ้าห่มมาอันนอนเลยบ่นี่นะ
เออ
เอาผ้าห่มมาปูเลยเนาะ เพิ่นฮื้อขึ้นไปไว้อยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ คอยขึ้นเด้อย่านเลย
เกิดคนย่านมันมีนี่นะ
ปาติโต
เออแปลน
ป้าอีหยังอียาเนี่ยเต็มเลยพี่น้อง จากทงยางอีหยัง
ยังหลายบาท
เป็นอีหยังแหละนะ
ผู้เดียวเด้อเจ้าบาทนี้เด้อเดี๋ยวผม
ปัง
เต็มมาเลยเตี้ย เพิ่นว่าหวานสูบยาเพิ่นว่าว่า
อีหยังเลยอันนี้นะ
เพิ่นว่าคอมเมนต์บอกมื้อนั้น
โห
ยังหลายมามื้อนี้เพิ่ม
ว้าพี่น้องหลายกว่าเก่าเลย อีหยังอันนี้นะ น้ำหยัง
น้ำเพิ่น
ป้า
สูบติ เป็นอันใดไปอันกันตองนะมา
เพิ่นเว้าว่าสูบอีหยังเกาะเจ้าไปอ่านคอมเมนต์นะ
เพิ่นว่าอันสูบยามาเพิ่นว่า
แม่นบ่
มันเป็นแบบว่าตัวนี้นะเพิ่นว่า เพิ่นดูด
แม่นบ่
ควันเขานี่นะ
บ่
แบบมันสิกันตองขี้เหงื่อสกปรกมันลงนี้
บ่
มันจะอายควันมันขึ้นไป
เพิ่นเว้าว่ายามาเนาะพี่น้องเฮาไปอ่านเบิ่งในคอมเมนต์เนาะ มีฮอดอันอ๋อผูกสองอันผูก
เนี่ย มาเพชรมาใส่วะ
มักเพชรก็เพิ่นเอามานำบ่
มาเพชรเก่าอยู่นี่นะมาถงมา
เป็นตาย้านแท้เนาะอันนี้เนาะ
แม่นเพิ่นเอากระปุกแถวนี้แหละ
เฮาบ่ได้ไปถามป้าบนเนาะว่าไผมานอนในนี่หั้นนะ
บ่ว่าไผมาแถวนี้หั่นนะ
อันนี้บ่มีหยังอันนี้นะ
บ่มีบ่
อันนี้ก็เพิ่นได้ขนออกมานี่เนาะ ของเขาเจ้าเอามาเบิดเลยพี่น้องปุ๊
เนี่ย ผ้าห่มมันอยู่ในนี่บ่ผ้าห่มนะ ใส่ใส่
อยู่ลุ่มเขาเจ้าเอามาอันนั้นได้นี่ มาตู้มได้ เด็กตุกน้ำอีหยังก็เอามาเรียบร้อยเนาะ
เออเพิ่นพลาดเลย
อันนี้ก็บ่แม่นของเฮาเนาะตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นอันนี้ เป็นตาย้านเลย
เนาะคนเดียวเลยบัดนี้เลย
ใครแต่ว่าบ่ได้มาผู้เดียวเนาะ
มา ถ้าจะบ่มาถึงตอน
สร้างเฮ็ดเนาะ หรือว่าเขาเจ้ามานอนกลางคืนบ่
จักแล้ว ไผสิมานอน หรือว่าเขามากล้าแล้วมานอนเลย
ไผสิไปกล้ามานอนในนี้เนาะ เพราะว่าตอนเฮาเข้ามานะ เฮายังบ่ได้สังเกตเบิ่งเนาะ เฮายังบ่ทันเข้ามาพี้เลยพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นย่างเข้ามาผู้เดียว เพิ่นอยากย่างเข้ามาเบิ่งอยู่ แต่ว่าคือบ่ได้เห็นฮอยรถเนาะ
บ่มีดะ
กางมุ้งนอนคักแน่ ตอนเฮาออกไปเฮาต้องแวะถามป้าบนเนาะว่าไผไปนอน
ถามแล้วเบิ่ง บ่ว่าถามแม่ว่าเห็นคนไผมาอยู่แถวนี้นะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็สมควรต้องถามแม่นบ่ เพราะว่าอันนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้มาอิหยังหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิมานอนเลย
นอนต้องบอก
เฮาก็ตกใจแล้ว เฮาย้านเนาะ
บ่ แล้วว่ามาน่ะย้านเห็นคนนอนอยู่ โอ้ย ตื่นแหละ
มีหมอนอีหยังพร้อม
แต่ส่องมาบ่เห็นคนหรอก
ปูนอนคักแน่เนาะ ตู้มอีก บ่ธรรมดา
ถุงยางยังทางใน
แต่ถุงยางอีหยังอันนั้นเฮาบ่กล้าเบิ่ง
เบิ่งหอยสิเบิ่ง ถุงยาง
อันเป็นขาวๆอยู่ใด จะลองเอามาเบิ่งดู
ย่านมีขี้เข็บ
ค่อยๆได้ ขี้เข็บได้
เบิ่งมันก็ยังมีขี้เข็บ มีงูนะ
มันหกนะฮะ
เดี๋ยวนี้ขี้เข็บขึ้นส้นแล้วคันปูอันนั้น
บ่
ถุงยางเปล่า
บ่ได้มีหยังบ่
บ่
บ่มีหยังเนาะ
มันถอยแฮงนะ เพิ่นกางได้เสย เพิ่นมัดไว้
โพดเนาะ
มันต้อง
เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาอันนี้อันเหน็บใส่นี่แล้วก็กางนอนมุ้งนะพี่น้อง แต่เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นไผเนาะ คือสร้างว่าแท้
ใช่ล่ะ
เฮาก็บ่ฮู้ซ้ำว่าเป็นไผหั้นนะ
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าคูณน่ะบ่ดอก ลาวสิไปนอนหยัง ลาวนอนอยู่ในทงนะ เพราะว่าตอนแรกนะลาวเว้า ลาวว่าลาวสิมานอนพี้หั้นนะ แต่ว่าลาวบ่มาติ ลาวสิกล้ามานอนซะบ่ผู้เดียวเนาะ เฮาต้องถามป้าบน เพราะว่าลาวนอนไผมันคือสิมีกระตุกอันนั้นพร้อมซะเนาะ มันคือสิสูบอันนั้นพร้อม มีหัวแนวสูบอันนั้นก็
แม่นลาวดอก
แม่น สองอันเลยพี่น้องผู้ เกียร์ยังก็เต็มอยู่ อันนี้ของมื้อก่อนเนาะ สองอันนี้เฮาถ่ายแล้ว แลยังตัวนั้นน่ะตัวใหม่เนาะ
มื้อก่อนนั้นมาผัดบ่เห็นอันนี้
แม่น เพิ่นมาเสื่องไว้ในแคมป์นั้น
มาบ่พอจักมื้อดอก มาโดนๆ จะมาเทื่อหนึ่ง
แม่น มาบัดนี้เป็นแฮงเป็นตาย้านพี่น้อง กางมุ้งอิหยังไว้พร้อมเลย เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาอยู่อันมื้อใดหั้นนะ
แต่เก่าแชทถามมา เพิ่นอยากมาลงคลิปแถวนี้อย่ามาเด้อบัดนี้
แม่น เพราะว่าน้องราตรีเป็นคนที่มาลงคลิปอยู่ในนี้ เพราะว่าสัญญาณบ่มีหั้นนะ
คลิปหั้นบ่ได้เข้ามานี่ดอก มีแต่
แม่น หากว่าเฮาสิอยู่ทางพุ้นนี่ ทางรถจอดพุ้นแหละ นั่งอยู่ในหั้นหั้นนะ เพราะว่าอยู่นี่ก็สัญญาณมีแน่เนาะ
นี่มันละเขียวเต็มเพิ่น
เฮาคิดว่าเพิ่นเว้าเล่นสิดอก ว่าอีหยังเขียวๆ ว่ะ มาเบิ่งหั้นว่ามุ้ง
ปกติ กางมุ้ง มันบ่ได้มีหยังกู้เบิดเลย
แม่น บ่ได้มีได้พี่น้อง เฮากู้แล้ว บ่ได้มีแบบนี้เลย เพิ่นกางใหม่อันนี้ค่ะ
กล้านอนซะเนาะ
แม่น กางมุ้งใหม่เรียบร้อย ตาย้านนี่ คือช่างว่าอันใดเนาะบัดนี้
ลูกแบบว่าเขามาก้านบ่ เขานอนเลยจังเมือ
บ่ว่าสิมานอนอยู่นี่เนาะ เฮาต้องถามป้าบนว่ามีรถไผกายเข้ามาหั้นนะ ย่างก็บ่ว่าสิมันมานอนแถวนี้ บ่ได้เคยเห็นไผเลยในแต่เก่ากะ บ่คิดเลยพี่น้องว่าสิมีคนแบบนี้เนาะ มานอนบ่บอกบ่หยังเลย ตอนนั้นนะลักตีนล้อไปเนาะ FC เพิ่นก็คอมเมนต์ว่า ตอนแรกคือบ่เอาเมือ เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังบ่ทันเอาเมือ เพราะว่าเฮาปะไว้นี่ แล้วเฮาก็มาจอบอยู่หั้นนะ บ่แม่นว่าเฮาปะเลยได้ อยู่เฮือนก็ยังบ่ทันมีบ่อนไว้อิหยังแน่ ถ้าว่าเฮาเอาเมือมันก็สิดอกสิหยัง แต่ว่ามาบัดนี้เพิ่นก็ม้างเอาตีนนั้นไปเบิดแล้ว เฮาบ่ฮู้ว่าไผเอาเนาะ ช่วงหนึ่งนะมาเอาใบตองกับแม่ตู้นะก็เห็นม้างแน่แล้ว แต่ก็บ่คิดหั้นนะว่าสิมีอันคนเอาไป มาบัดนี้เพิ่นเอาไปเบิดเลย ก็อย่าดอกเนาะ
ฮอยรถก็บ่มี
ฮอยรถก็บ่ได้มีดอก
เพิ่นขี่เข้ามานี่นะ แม่น มันจะมีฮอยรถ
บ่ได้เห็นเลย อันนี้ฮอยเกิบเฮาเองอันนี้
ถ้าเขาย่างมาบ่ หรือว่าคนแถวมื้อนี้บ่
ตาย้านเนาะ กระตูบไอ้สากะ มันฮ้าง มันอิหยังเบิดแล้วพี่น้อง มันหักเบิดแล้ว เพราะว่าไผก็คือสิบ่กล้าขึ้นนอนดอก โพดเนาะ
บางทีอย่างนั้นแบบระหว่างที่ถ้าถึงมื้อฝนตกบ่จัก
แม่น
แล้วเขามากินนะ
แม่น มาสูบอันนั้นบ่จักเนาะ เฮาก็บ่ฮู้หั้นนะพี่น้องว่าเป็นไผเนาะ เพราะว่า
สิหกปานนี้ได้ทางออกซื่อๆ นี่
แม่น
ซั่นละแฮงซุ่มคัก
เพิ่นก็สิเว้าอยู่ว่าเขาเจ้าสิมาเฮ็ดมั่วสุมอยู่นี้หั้นนะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้เนาะว่าอันนั้นหั้นนะ จักสิว่าแนวใด
โอ้ ก็คิดว่ามันมีเฮือนคนใกล้อยู่
แม่น เฮือนคนก็ใกล้อยู่ ไผสิมา กระตูบก็กระตูบเฮา เขาสิกล้ามานอนบ่ เพราะว่ามาบัดนี้แฮงโหดร้ายเลย กางมุ้งนอนคักแน่ จะอิหยังทุกอย่างเลยพี่น้อง อยู่ทางเทิงนี่ก็ได้ จักพากันเฮ็ดอิหยังเนาะ มีฮอดผ้าหอกผ้าห่ม กางนอนคักแน่ แนวสูบอิหยังก็เต็มเบิดเลย เป็นตาย้านเนาะ คือว่าเฮาก็มาอยู่ เตาถ่านอิหยังก็เห็นคนหลายแล้วว่านี่ก็เนาะ เต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าให้เฮามาผู้เดียวบัดนี้เฮาบ่มาอีกแล้ว เพราะว่าเฮาย้าน แต่ว่ากลางคืนผมบ่จักเนาะ เขามานอน แม่น ถ้ายามเว็นน่ะคือสิบ่มาดอก เพราะว่าคนหลายอยู่ เตาถ่านนี่ก็เต็มเลยได้
มันบางคนบางลมนี่
หรือว่าป้าบนเพิ่นรู้จักอยู่บ่จักว่าไผมาเนาะเราบ่ได้ถามเพิ่น
ยังมีคนกายมาเนาะยังเราเห็นคนกายเข้าไปออก
ย้านเพิ่นเห็นแม่น แม่นบางทีเขาเจ้ามานอน ป้าตาย้านเลย พ่อเฒ่าเพิ่นบ่มานอนก็ดีแหละถ้าว่าเพิ่นมากันเป็นตาย้านเนาะมันสุดหมู่เลยพี่น้องแต่เก่ากับพ่อเฒ่าอะเพิ่นว่าอยากมานอนเผาถ่านหั้นนะ
คนที่มันคุ้งตาย
แม่นใกล้ป่าเลยได้พี่น้องนี่อันนี้ก็แม่นเบิดป่านี่ เพิ่นป่าเพิ่นหาหน่อไม้อันนี้ค่ะ แต่ว่ากลางคืนมาก็เป็นตาย้านสำหรับผู้บ่เคยอยู่เนาะ ไปออกไป ถ้าเฮามาผู้เดียวนี่เฮาแล่นหนีเลย <laughs> ย้านได้พี่น้อง เอ้าเพิ่นส่องเข้าไปนั่นนี่เพิ่นคิดว่ามันมีคนเนาะนั่นนี่แหละ
ว่ามีคนนอนค่ะ
มันอันนั้น <laughs> มันขาดแล้วนะส่องเข้าไปก็บ่ได้เห็นหยัง
เมื่อนี้ส่องอย่างนี้คือมีคนนอนเนี่ยเห็นแต่มองตา
เออ เพิ่นนั่งส่องเบิ่ง บ่เห็นไผเลย
หมอแนมไปว่ามีคนนอนป่ะกลางมุ้งบัดส่องก็คักคือบ่มีผ้าห่ม
ดิ แม่น แนมไปแล้วมันสิเห็นเนาะพี่น้องนี่เด้มุ้ง ตีนมุ้งหั้นนะ สร้างว่าแท้เนาะเป็นตาย้านเลย ต้องเป็นแนวนี้พี่น้องซุมื้อนี้ก็บ่ควรไปผู้เดียวเนาะไปไสก็ ย้าน ยามเว้นยามหยังหั้นนะบางทีมาถ่ายคลิปถ่ายตาถ่านก็มาลงแล้วคิดว่ามันบ่มีหยัง
อย่ามาลงเด้อแบบนี้เด้
แม่นแซวสัญญาณก็สิดีแน่หั้นนะพี่น้องพอได้อันลงว่ะ
อย่า
โอ้ยโพดโพด ย้านเด้
ไปถามมันปะบนปะ
ใบกล้วยอันบ่แม่นใบกล้วยมะกล้วยก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมาบัดเห็น
ไม่ได้แก่
แฮงเป็นตาย้านมันยังบ่แก่ซ้ำเนาะมีแต่เฮาไปบอกแม่เฒ่า เพิ่นว่าให้อันมาตัดเอาเมือบ่มไว้กิน กับข้าวเนาะ
เอาบ่เอาบ่เอากับผู้อื่นเอาแหละ
แม่น <laughs> โอ
มันเรือบักใหญ่หนึ่ง้
ตาย้านเลยแม่นปะเจ้าขับเอาเลยก็ได้ใส่กระตาโหลดก็ได้นะคะ ว้าตาย้านเลยพี่น้องเนาะ
เจ๊หลุดมันจับบ่
น้ำเฮานี่แหละ
มันไปถามมึงแล้วคุณ
ใครแต่ว่ามาสองคนเนาะมาผู้เดียวนี่เฮาบ่อยู่ดอก
มาผู้เดียวกล้าครับพี่เบิ่งบ่
บ่ได้ <laughs> บ่อยากให้เพิ่นเข้าพี่น้องมาก็คือกันว่าบ่อยากให้ย่างเข้าหั้นนะบางทีมีคนเลย เขาสิตีเขาสิหยังบ่ฮู้ได้เนาะ เพิ่นว่าส่องเข้าไปบัดเห็น มีเพิ่นขับรถเนาะ มีแต่ว่าเฮาสิไปถามเบิ่งป้าบนว่าเพิ่นเห็นไผเข้ามาบ่นะถ้าเราอยู่หั้นนะย้านเราบ่อยู่ โอ้ย
เราบนไปหาพืช
พะนางเพิ่นก็อาจสิฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้เด้
แม่นเราก็อยู่แถวนี้
เฮ็ดเป็นตาตกใจหั้นนะถ้าว่าสินอนก็บอกแล้วเนาะเพื่อนคนใกล้ๆเนาะ ว่านนี้เฮาก็มาแล้วเนาะ ถ้าว่าบอกป้าบนก็เราก็อาจจะบอกเฮา
เพราะว่าเนี่ยเฮามาหาหน่อไม้เฮาบ่ได้เข้ามาพี่มาฮอดเส้นนี้นี่ลงนี่เลยบ่ได้เข้าไป มาแต่นี้มาหา มันพอดีฝนตกครับ
ถามมึงปะบนก่อนพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องปะบนบ่เห็นซ้ำเนาะเราลงไปอันน่ะบ่จักลงไปใส่เกาะลุงแหล่แล้ววะ
ลงไปนา
เออไปไล่นกบ่จัก
ไล่นก
เปิดผ้ากางขึ้นมาก็ได้บัดนี้ <laughs> ปะนางพี่น้องสบายดีเด้อ
โดย
สิไปไสนี่นะคือเตรียมตัวคักแท้
ไปตัดฟืน
ปาติโตโพดเนาะ
ดอกนี้
ดอกอันดอกอันหยังก็ดอกแคขาวบ่จัก
แค่ขาว
ป้าเป็นจังได๋อันนั่งอยู่ในนี่บ่ได้เห็นผู้ใดเข้าไปเลยบ่นั่งอยู่เบิดมื้อนะ
สิเห็นไผเนาะตื่นมากับไปไผไป
เออเพิ่นนั่งเออว่านแล้วอยู่นี่เนาะตอนฝนตกหั้นเนาะบ่ได้เห็นมีคนกายเข้าไปบ่
เห็นก็มีแต่พวกเขามาหาหน่อไม้อีหยังนั่นแหละ
แต่ว่ากลางคืนน่ะบ่เนาะเจ้านอนน่ะเนาะป้าพี่น้องเป็นตาย้านแฮงได๋ถ้าป้านางไปเห็นน่ะแฮงสิย้านคัก
เห็นหยัง
แต่ว่าอันเฮานั่นบ่ได้เข้าไปซ้ำเพิ่นนี่แหละเป็นคนเห็นเพิ่นไปส่องเบิ่งตกใจเลยถ้าเจ้าเห็นนะเฮาน่ะจนเป็นเฮาจนตกใจแต่เฮาก็บ่ได้เคยเห็นหั้นนะเพราะว่ามันก็ใกล้เฮือนคนอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าไผสิมาอยู่
สิแนมเห็น
เข้าไปเพิ่นว่าบ่จักอันนั้นปะนางผ้าห่มมุ้งอิหยังกางขึ้นเรียบร้อยได้เข้าไปนอนในหันคักแน่อื้อเฮาจนตกใจว่ามาเอามากล้วยพากันมาเอามากล้วย
ไม่บ่แม่นเขาเอาผู้สาวมานอนอาหารเนาะ
โอ้ยสร้างว่า <laughs> มันบ่แม่นโพดเลยไดเอาอีหลีเลยเฮายังว่าไผวะมันก็คือสิบ่แม่นติไผสิมากล้ามานอนนี่เนาะอันเฮือนคนบ่ได้นอนเนาะขนาดเฮาไปเอาสาดยังแม่งอดขึ้นมาเต็มอยู่ เจ้าไปเบิ่งโลดเต็มอยู่หากว่าไปผู้เดียวแล้วอย่าไปย้าน
โอ้ยไผสิไป
กางมุ้งแล้วก็ผ้าห่มนะกระจิกอีหยังคักแน่ได้ คือเฮือนเพิ่นเองเลย เอาอีหลีเลยเนาะ
ตอน
นั่นแหละบ่มาอยู่จักเทื่อเนาะ
ผ้าห่มพาดไว้เทิง
แม่น เอ้าแล้วก็มีอันมุ้งนี่ก็เอ้ยบ่แม่นมุ้งผ้าห่มใหญ่ๆหั้นนะแต่เก่าสิเป็นของเอื้อยสาเพิ่นมาขอนอนอันเพิ่นเผาถ่านหั้นนะอันพาดไว้อยู่คือแล้วก็มีหมอนอีหยังนำเฮาเลยว่าเออเบิ่งสิไปถามป้านางมาก่อนว่ะบางทีเราเห็นหั้นนะ
มันก็มีครบหมดเนาะคือบ่เอาไว้หม้อแกงกล่องข้าวพร้อมนะคะ
โพดเนาะยังวะเฮาเลยคิดว่าไผเด้แบบป้านางก็เห็นบ่จักว่ะ
บ่แล้วว่ะ
คิดว่าเขาเจ้ามาขออันนอนพักนอนเช้าบ่เนาะตาย้านนี่
บ่ได้ไปย่างไปทางคุณจักเทื่อ มัน
บ่ว่าสิแบบถ้ามานอนมาหยังก็มาขอหยังยังใครแน่เนาะแบบว่าเฮ็ดให้เจ้าเฮาตกใจหั้นนะเพราะว่าเฮาก็มักไปลงคลิปอยู่หันแต่ละเทื่อกะมื้อนี้บ่ไปแล้วหลาบแล้ว <laughs> ย้านเนาะไปผู้เดียวใครแต่ว่าไปสองคนมื้อนี้นะ
โอ้ผมก็มีเลยวันนี้แหละ
เจ้าเด้อไปนอน
ขึ้นไป
เจ้าไปนอนนำเด้อมาแลงเด้อไปจอบเด้อ
คือเรามีคนอยู่เราก็แล่นย่าง
ป้านางไปจอบเบิ่งมาแล้ว
ผมก็มี
โอ้ยโพดเลยว่ะ
สิหนาวฝนตกติ
ตาย้านเนาะคือเป็นแนวนั้น
ฝนตก
บ่กล้าเลยแหละพากันออกมาเลย
เจ้าบ่เก็บเมื่อยมัน
บ่แล้วมันอันนั้นเลยเฮามีแต่สิเก็บก็เฮาก็บ่กล้าแหละ เพราะว่ามันเป็นอันนั้นเลยได้
กลางมาอีกแล้ว
อืม
มันขาดมันยังเบิดแล้ว
ยังกลางมาอยู่คือเก่าอยู่กะกู้
เฮาก็ย้านเนาะพากันออกมาเลย
ฮะ
เขาออกมาเลยไปเบิ่งเขาเดี๋ยวก็ออกมา
ไป
มันมีอันผ้าห่มมันยังนำหั่นนะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นกางไว้อยู่ หรือว่าไอ้ซุกบ่จักไปนอน
สงสัยอยู่
<laughs> ไอ้ซุก
สงสัยอยู่ที่หากะมาเนี่ยนะ
ไอ้ซุกเพิ่นมาแต่เพื่อนเนาะเพิ่นทางหญ้าแป้นได้พี่น้องเพิ่นอยู่เฮือนน่ะ คนดุเนาะ <laughs> ไอ้ซุกหลักไปนอนเนาะจ้ากลางคืน <laughs> เพื่อนล้างบางใหญ่ยังอยากไปนอนอยู่ตูบเนาะ
นอนขาขี้เข็บ
<laughs> โอ้ ยว่ะ
อืม
โคตรลาย
แม่งอดอีหยังก็หลาย
สร้างเห็ดเนาะอีหลีและมือนะสุเฮานั่นดึงสาดมานั่งหั้นนะส่วงไปตักขี้เลื่อยเด้ขี้เข็บเนาะมักลายๆเนี่ย โคตรลายว่ะ กะมานอนเนาะเฮือนคนก็ได้ มีแต่
นกเข้าไปจนตื่นกำลังเบิ่งมากล้วยนั่งลงแนมไปละเขียวลกลืดเนี่ย
ว่าสิเอามากล้วยมาบ่มได้
แล่นไปเบิ่ง
เพิ่นนี่แหละเป็นคนส่องก่อนหมู่เลยได้ มักเข้าเฮาเลยบ่เฮาบ่เข้าเฮาย้าน
รถก็บ่แม่รถก็บ่แม่นจอดแถวนั้นบ่
บ่มีเด้
ไปหาหน่อไม้
มีหันรถคนไปหาหน่อไม้นะ
เออมีแต่รถลุงนั่นเราเคยมาหาเราหากันมา
แต่ว่าเราบ่ได้เอาเข้าไปในหันได้เราแนมเห็นมุ้งแล้วเราก็มาจอดอยู่พี่
แล้ว คือเกิด
ปกติเราเข้าไปจอดอยู่ใน
อืม
แล้วเขาไปจอดอยู่อันนั้นแหละบัดนี้
เขาย่านยุงกัดเขา
เป็นตาย้านเนาะ
มุ้งก็มีก็เขาก็เลยเอาลงมากางติ
สร้างเฮ็ดว่ะ
อืมอยู่ป่าอยู่ดงยุงหลายเลย
ป้าบนเพิ่นก็ลงไปอันนั้นขาวบ่
อืม
ย่าแล้วเนาะคิดว่าเพิ่นรู้จัก ไอ้ชุกก็บ่เห็นบ่ไอ้ชุก
นี่แห้งแล้วแล้ว
<laughs> บ่เห็น
กลางค่ำ
มี
เพิ่
กลางคืน
แต่มาแต่เฮือน
นบ่ได้ค่อยมาซ้ำเนาะ
กลางค่ำกลางคืนก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันเนาะ
มาแรงแหละไปดักเด้อเจ้าเด้อ
บ่
<laughs> ไปดักเบิ่งว่ามีไผติ
บ่าวจังมา
เออ
จอกเบิ่ง
เจาะเบิ่งว่าอันไผมาเนาะ ไต่โคมไปหาเห็ดไปหาการเขียดแล้วแมลง
บ่แล้วบ่มีหมู่ก็บ่ไปละ
เฮาก็ย้านคือกันแล้วสิบ่ไปแล้วบัดนี้
เรื่องเหตุห่างกันที่ระบายในผ้าห่ม ห่างไว้เต็มเลย
<laughs> นั่งปั๊บหนีบปั๊บ
บ่ได้เอาอันเฮาบ่ได้ไปว่าเล็กตะปูไว้ในหลุมเนาะนอนแล้วก็หนีบก้นหมด
คือนี่เสียงเออ
<laughs>
บ่เอากระลับเล็กเห็นนั่นเนาะ นี่ปั๊บเลยหมุนมอนก็หนีหัว
จักว่ามานอนทุกคืนบ่จักเนาะ
เสียงห้องเออกินเยืองไปโคมไปเบิ่ง
ตาย้านได้เว้าแล้วก็ได้ โพดเนาะเห็นว่าก็ ไปบ่ฮู้จักแล้วก็บ่าย่าแล้วบัดนี้เฮาสิกลับแล้วสวยแล้ว
อืม บ่ฮู้เลยค่ะ
คิดว่าเพิ่นเห็น
จะมาเบิ่งมากล้วยนะคะได้แก่ครับ
มันยังบ่ได้แก่ว่าสิมาเอามากล้วยมาบ่มว่าพอดีเห็นอันนั้นซ้ำแฮ่งเป็นตาย้าน
กระตุกน้ำก็หมดเลยได้ไปป่าแล้วก็กินแล้วก็หมดแล้วก็ทิ่มอยู่ป่า
เพิ่นสิเตรียมไปตัดไม้แหละพี่น้อง เพราะว่า สวยแล้วตอนนี้ก็เนาะ
นี่ไปเสร็จยัง
ไปหาตัดไม้เด้ พ่อเฒ่ามันก็กองพื้นบ่จัก
น่าหลายโพดครับ
ว่าพี่น้องเนาะจังไดกะ มีแต่ว่าสิขอจบคลิปแหละพี่น้องพระนางเพิ่นก็ว่าบ่เห็นไผเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นก็ย้านพี่น้องบ่ได้ค่อยได้มีไผไปเลยในหันกะ
ตื่นที่ทาง
เฮ็ดจังไดเนาะ เพิ่นจักนอนก็นอนหั่นแหละแต่ว่าเฮาก็ตกใจเพราะว่าบ่เคยเห็นหั่นนะ
ทางเขากับเดียวมาแต่ของเต็ม
เอามีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิป
ที่เราอยากไปป่าหากระตุกน้ำ
หลายโพดมัน
หน้าเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี
เต็มห่อ